ก็วันนี้รู้สึกดีใจครับที่ตัวเองมีสกอร์ในเกมแรกด้วยครับการมีสกอร์ในครั้งนี้ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจแล้วก็มีความ มั่นใจมากขึ้นครับในแมตช์ต่อๆไปครับ ก็ความรู้สึกที่ได้เป็นกัปตันก็ต้องขอบคุณทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ ให้ผมได้มีโอกาสเป็น กัปตันทีมครับแล้วก็รู้สึก ดีใจในเกมนี้ที่เราทำหน้าที่ของเราได้ดีด้วยครับ
ฝากถึงแฟนๆเขี้ยวสมุทรหน่อยครับไม่ได้เจอกันนานละ
ก็ ไม่เจอแฟนๆเขี้ยวสมุทรนานมากครับหลายเดือนก็รู้สึกคิดถึงครับอยากเห็นบรรยากาศที่แฟนๆเขี้ยวสมุทรกลับมาเชียร์อีกครั้งหนึ่งอยากให้แฟนๆเขี้ยวสมุทรกลับมาเชียร์พวกเราให้เยอะแล้วก็เราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับยังไงฝากด้วยครับแล้วก็เจอกันนะครับ
ก็วันนี้ก็เราได้1แต้มกลับบ้านนะครับผมก็เสียดายครับมีโอกาส ที่จะเอา3แต้มกลับบ้านได้แต่ก็สมาธิหลุดไปช่วงท้ายเกมนิดหน่อยครับ แต่ก็เป็นผลดีครับที่เราได้1แต้มกลับบ้านถือว่าเปิดหัวไทยลีกได้สวยครับผม ก็กลับไปแก้ไขกันต่อครับ ครับก็มันก็แบบ แปลกๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมก็ต้องทำเพื่อทีมที่ผม ลงเล่นนะครับเพื่อตาสโมสรที่ผมสวมใส่ ก็เต็มที่ครับผมก็เต็มที่ครับผม ฝากขอโทษแฟนๆก่อนเลยนะครับที่ไม่สามารถเอา3แต้มกลับไปให้ได้ก็ แมตช์ที่3ครับก็รอลุ้นว่าจะเข้าสนามได้ไหม ถ้าเข้าได้ก็เราพบกันหรือถ้าเขาเข้าไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้พวกผมผ่านจอทีวีด้วยนะครับ